ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับ เมื่อวานมี FC ท่านหนึ่งจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขอเพลงคนขี่หลังควายนะครับ ส่วนตัวลุงหนุ่ยก็ไม่รู้จักฮะมันเป็นเพลงอะไร <laughs> เป็นเพลงแบบไหน ก็มาลองดู ค้นหาใน YouTube ดูก็เจอว่าเป็นของดาวบ้านดอนฮะเป็น original ก็สนุกสนานดีครับ เคยฟังสมัยเด็กๆ แต่ไม่เคยเล่นหรอกครับ ดั้งเดิมเขาใช้คีย์ G minor นะครับเพื่อนๆ มีคอร์ดเดียวตลอดทั้งเพลง ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นเข้าไปได้ยังไงนะ <laughs> ผมก็มาลองเล่นดูนะครับ ทดสอบดูก็ จะใช้คีย์ C minor นะฮะ โดยใช้ Capo คาด fret ที่ 3 แล้วจับคอร์ด A minor คอร์ดก็อัดเข้าไปเต็ม stream เลยครับ ถี่ยิบเลยนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะฮะ ผมจะ cover ให้ฟัง cover ให้ดูสักเที่ยวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาแนะนำรายละเอียดว่ามันเล่น intro ยังไง เดินจังหวะยังไงนะฮะ เดี๋ยวจะแนะนำตอนท้ายคลิปนะครับ กุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงยิงก็ไม่สน เรา มันคนจน แม่หน้ามน จึงไม่มอง เรา คนจน ไร้เงินไร้เงินไร้ทอง สาวเขาไม่มองเพราะเราจน กระเป๋าแบน คนรวยรวยเขาคงซื้อน้องด้วยเงินแสน เรา มันคนจน คงไม่ได้น้องเป็นแฟน คน มีเงินเขาขี่รถเบนซ์ป้ายแดง เรา ขี่หลังควายตามท้องนา มันน่าขำ ฝนตกมาต้องไถนาทำนาหน้าดำ จะหนักไม่หวั่นทำทั้งวันแต่เช้ายันค่ำ ถึงจะเหนื่อยแค่ไหน ทำเรื่อยไปไม่บ่นสักคำโธ่เอ๋ยเวรกรรม ไม่ทำก็ไม่กิน โอ้โชคชะตาวาสนาเราเกิดมาจน คิด ขึ้นมา น้ำตา มันไหลลิน มีสาวใด สนใจรักไม่สูญสิ้น ขอเป็นทาสเธอจะรักเธอเพียงผู้เดียว โอ้โชคชะตาวาสนาเราเกิดมาจน คิด ขึ้นมา น้ำตามันไหลริน จะมีสาวใด สนใจรักไม่สูญสิ้น ขอเป็นทาสเธอจะรักเธอเพียงคนเดียว ครับเพื่อนๆ เพลงนี้ผมก็คิดว่าการเล่นลักษณะนี้ก็น่าจะผ่านนะครับ <coughs> ก็วิธีการเล่นนะฮะ อย่างการเล่น intro นะครับเพื่อนๆ ถ้าตามต้นฉบับเขาก็จะมีเสียงอะไรก็ฟังไม่ออก มันคล้ายๆแคนหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ เขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็มาเล่นตรงนี้ ให้เพื่อนๆสตาร์ทอย่างนี้ก็ได้นะครับ D minor C E minor A minor นะครับ D minor C E minor A minor นะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเล่นอย่างนี้นะ ใช้ A minor เนี่ยแหละ แล้วก็เอานิ้ว มาเล่นตรงนี้ นี่ก็โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ <coughs> ให้เราเล่นที่ A minor ก่อนนะฮะ สตาร์ทตรงนี้ แล้วก็มาเล่นเบส C B นะครับ แล้วมาลง E minor นะครับ E minor ก็สรุปว่าเริ่มต้นที่ A minor นะครับ มา E minor จากนั้นก็มาเล่น D minor C E minor A minor อีกรอบหนึ่ง D minor C E minor A minor แล้วก็เข้าร้องนะครับ ดูใหม่นะ กลุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน ไม่น่ามน จึงไม่มอง เราคนจนไร้เงินไร้เงินไร้ทอง สาวก็ไม่มองเพราะเราจน กระเป๋าแบน คนรวยรวยเขาคงซื้อดองด้วยเงินแสน เรา มันคนจน คงไม่ได้น้องเป็นแฟน คน มีเงินเขาขี่รถเป็นป้ายแดง เรา ขี่หลังควาย ท้องนามันน่าขำ เล่นลักษณะนี้เพื่อนๆ <coughs> ตีจังหวะเป็นไหมครับ 3 นิ้วนี่นะ มันจะเลื้อยเนี่ยเพื่อนๆมันจะเล่นไม่หยุดนะนิ้วมือซ้ายเนี่ย จากที่ดั้งเดิมเขามีแค่คอร์ดเดียวครับแต่ที่ผมมาแกะเล่นเนี่ยคอร์ดมันจะเต็มไปหมดเลยนะ มันจะไล่เมโลดี้นะระหว่างคอร์ดนะครับมันถึงจะ work นะเพื่อนๆนะ กุมใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน แม่หน้ามนจึงไม่มอง มันมีคอร์ดเดียว มันไม่ใช่นะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่ เพื่อนๆดูนะ เราใส่เมโลดี้ เชื่อมคอร์ดให้หมดเลยนะ มันจะเป็นอย่างนี้ กุ้มใจจริงๆ รักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน แม่หน้ามน จึงไม่มอง เราคนจนไร้เงินไร้เงินไร้ทอง สาวก็ไม่มองเพราะเราจน กระเป๋าแบน มันจะมี A minor นะ กุ้มใจจริงๆ รักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน แม่หน้ามน จึงไม่มอง เห็นไหมฮะ คอร์ดมันถี่ยิบเลยนะครับ กุ้มใจจริงๆ พอเราเดินจังหวะเข้าไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ กุ้มใจจริงๆ รักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน แม่หน้ามนจึงไม่มอง เราคนจนไร้เงินไร้เงินไร้ทอง สาวก็ไม่มองเพราะเราจนกระเป๋าแบน เล่นอย่างนี้ครับเพื่อนๆนะ มือขวาเนี่ยก็คอยที่จะดีดเบสแล้วก็ เกี่ยวมัน คอร์ดมันก็ง่ายครับเพื่อนๆ มี A minor มี C มี D minor มี E minor คอร์ด basic ง่ายๆนะครับ ง่าย ทีนี้ทำไมเราถึงจะต้องเล่นมันในลักษณะนี้นะฮะ เพื่อนๆก็ต้องฟังเพลงนะว่ามันเดินจังหวะยังไง เดินจังหวะยังไง แล้วเราก็ต้องขยับตามมันนะฮะ ขยับตามมัน คอยเชื่อมใส่เมโลดี้เชื่อมระหว่างคอร์ดเข้าไปนะครับ กีตาร์ถ้ามันมีเพลงที่มันมีคอร์ดเยอะมันจะเพราะคอร์ดน้อยๆมันไม่เพราะหรอกครับเพื่อนๆ เราต้องใส่คอร์ดแทรกเข้าไปนะฮะ เติมคอร์ดแทรกเข้าไปแทรกเข้าไป เชื่อมมันนะฮะ ไม่งั้นมันไร้มิติเพื่อนๆ ไม่มีมิติหรอกครับ <coughs> ตอนที่ผมปริ้นคอร์ดออกมาเป็นคอร์ด tab นะฮะ คอร์ดเดียว ลองเล่นถามว่ามันเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ แต่มันไม่น่าฟังเพื่อน นะครับ เดี๋ยวสรุปนะ สรุป intro นะครับ เล่นอย่างนี้ จับ A minor กุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน หน้ามน จึงไม่มอง เราคนจนไร้เงินไร้เงินไร้ทอง สาวก็ไม่มองเพราะเราจน กระเป๋าแบน คนรวยรวยเขาคงซื้อน้องด้วยเงินแสน เรา มันคนจน คงไม่ได้น้องเป็นแฟน คน มีเงินเขาขี่รถเบนซ์ป้ายแดง เรา ขี่หลังควายตามท้องนามันน่าขำ เพื่อนๆอาจจะ ดีดสายเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนท่อนมันอีกก็ได้นะครับ เหมือนกับเป็นการตัดมันตัดจังหวะ แล้วก็ไปเริ่ม ท่อนใหม่นะฮะแล้วแต่ลูกเล่นจะใส่ไปนะครับเพื่อนๆฝึกเล่นบ่อยๆเนี่ยก็จะ รู้วิธีนะครับ <coughs> ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ขอมาจะเข้าใจวิธีการเล่นนะฮะว่ามันเล่นยังไงนะครับ กีตาร์มันแล้วแต่เรานะฮะจะเล่นไปในทิศทางไหนมันก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ไม่จำกัด วิธีไหนที่มัน work ฟังดูเข้าท่า <laughs> ก็อันนั้นนะครับ <laughs> โอเคครับฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับสวัสดีครับ